สวัสดีครับก็วันนี้พบกับแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้แบงค์ก็กำลังส่งรถนะครับในช่วงเช้านี้นะครับก็เลยพามาชมสักนิดนึงนะครับกับรถที่ส่งมอบนะครับว่าแต่งอะไรไปให้ลูกค้าบ้างนะครับรถที่อยู่ด้านหลังแบงค์ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาและประหยัดนะครับได้ทั้งของแถมนะครับผ่อนก็สบายๆมากจะเป็นรุ่นอะไรคอยติดตามชมกันนะครับ เอาละครับนะครับรถที่อยู่ด้านหลังแบงค์ตอนนี้นะครับก็คือเจ้าตัวรถ XL พันนั่นเองนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสามพัน บาทเขาเขาเรียกว่าเป็นรถที่ยกสูงที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งนะครับทั้งคันเลยนะครับจะมีอะไรบ้างพามาชมกันอันดับแรกนะครับกระจังหน้านะครับเป็นแบบรังผึ้งนะครับคำว่า Ford พร้อมมีคำว่ามีไฟด้วยนะครับ ตัวอักษรด้านหน้านะครับสามารถเลือกสีได้นะครับว่าจะเอาเป็นสีอะไรนะครับก็แจ้งทางเรามาได้เลยส่วนอะคริลิกด้านบนนะครับอันนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มนะครับตอนแรกจะไม่มีอะคริลิกในการติดนะครับแต่อันนี้เราก็แถมให้นะครับก็เลือกสีได้เช่นกันนะครับตรงนี้ ผมบอกอีกนิดนึงนะครับไฟตัวนี้นะครับจะมีสองสีนั่นก็คือสีส้มแล้วก็สีขาวนะครับก็เลือกได้ด้านบนนะครับเป็นสกู๊ปนะครับทรงสูงนะครับเขาเรียกว่า two-tone นะครับสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยดำด้านตรงกลางตัวนี้เป็นทรงสูงนะครับมีสองแบบทรงสูงทรงเตี้ยนะครับแล้วอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบฟิตเลยแบบเต็มบานแต่ลูกค้าเลือกทรงสูง ถัดมาด้านข้างครับ ครอบไฟหน้านะครับก็ใส่ให้ลูกค้าเช่นกันนะครับเพื่อเพิ่มคิ้วมิติให้กับตัวรถนะครับแล้วก็มีคำว่า Ranger สีแดงตัวนี้ลูกค้าก็ request มาแล้วก็หาให้ได้นะครับตัวของ XL พันนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นไฟฮาโลเจนนั่นเองนะครับยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ดูแปลกตาตรงนี้อ่ะผมได้ทำการ wrap สติกเกอร์มีสองแบบนะครับมันสามารถ wrap สติกเกอร์หรือ wrap ตัวของสีก็ได้นะครับอายุการใช้งานเท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีหรือสติกเกอร์แต่ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ก็คือเดี๋ยวผมให้ดูงานว่ามันเนียนขนาดไหน และมาถึงยาวถึงด้านล่างตรงนี้ด้วยถ้าสังเกตดีๆเดิมๆรถเนี่ยจะไม่มีการ wrap นะครับจะเป็นแบบด้านข้างขวามือผมอันนี้นะครับอ่ะกล้องลองดูครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลย นะครับจะเป็นสีเดียวทั้งทั้งหมดแต่ถ้าเรามีการ wrap มันก็ทำให้รถดูมีมิติที่สวยงาม นะครับตัวนี้ อ่ะเห็นความต่างนะโอเค ตัวนี้นะครับ ตรงฝากระโปรงเวลาเราติดสติกเกอร์มันจะมีคำว่าอักษร Ranger ให้มาด้วยนะครับอันนี้ก็สองฝั่งเลยฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ด้านข้างนะครับ ได้เติมแต่งตัวของคิ้วล้อนะคิ้วล้อตัวของหกนิ้วมีหมุดนะครับก็ทำให้รถดูขนาดใหญ่แล้วก็ให้มันรับกับตัวล้อที่เราได้เปลี่ยนไปนะครับมันเสมอกันเลย มาถึงเรื่องยางกันบ้าง เรื่องยางนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนยางนะครับ เป็นของ Hankook นะครับ แม็กเป็นของ Extreme นะครับ ก็คือ Max Rising นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเป็นขอบ สิบหก นะในตัวของรุ่น XL Plus นะครับ แม็กตัวนี้กำลังได้รับความนิยมนะครับ เป็นก้านขอบ สิบหก อ่ะ ซีรีส์เดี๋ยวผมให้ดู สองหกห้า นะครับ เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก แก้มยางก็จะหนาๆหน่อย ส่วนตัวด้านข้างนะครับ ครอบแก้มและครอบกระจกนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยคือไม่ได้ติดตั้งตัวครอบนะ เพราะว่ามันมาจากโรงงานอยู่แล้ว ด้านบนนะครับ เป็นราวหลังคานะครับ แบบ Wildtrak จะมี สอง แบบนะครับ แบบดำล้วนเลย แล้วก็แบบ Wildtrak ก็คือหัวท้ายสีดำตรงกลางสีบอลนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นแบบของแคปนะครับ จะไม่ใช่ของสี่ประตูต้องเลือกงานดีๆด้วย อ่ะเดี๋ยว แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีเบ้ารองเหมือนเดิมนะครับ พามาดูภายในกันบ้าง ภายในตัวของ XL พันนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนนะครับ ของหน้าจอ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ Android เก้า นิ้วนะครับ ดู YouTube นะครับ เล่นอินเทอร์เน็ต Facebook อ่า จี พี เอส ได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็แถมให้กับลูกค้าเออแล้วตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลังด้วยนะครับ กล้องถอยหลังบอกเลยชัดมากนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าด้วย อ่ะลองกล้องลองดูครับด้านบน กล้องบันทึกหน้าตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำการติดนะครับ เพราะว่าเรื่องของอากาศเรื่องฟิล์มอยู่ เลยยังไม่กล้าที่จะติดกล้องหน้านะครับ รอให้ฟิล์มแห้งก่อน ตัวนี้ roll bar roll bar Outlander นะครับ Outlander ทรงนี้นะครับ จะเป็นทรงแบบใหญ่นะ ก็คล้ายๆตัวของ Hummer นั่นเองนะครับ มันจะมี สอง แบบนะครับ ก็คือ Outlander ทรงเล็กแล้วก็ทรงใหญ่นะครับ ปัจจุบันนิยมทรงใหญ่ ดูสวยงามเพราะว่ามันมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ด้วย ด้านท้ายนะครับก็ได้มีตัวของปลายดาบนะ ตัวปลายดาบและเบ้ารอง มือจับนี้ผมไม่ได้ติดตั้งนะครับ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ตัว XL Plus เนี่ยจะมาที่ดำๆนะจะเป็นพวกมือจับต่างๆนะครับเขาคุมโทนดำให้อยู่แล้ว เราก็แค่มาติดตั้งตัวของปลายดาบเพิ่มเติม กันชนท้ายครับ กันชนท้ายเป็นทรงยอดนิยมเลยของ Outlander นะครับ ก็พร้อมตะขอลากจูงนะครับ XL Plus นะครับยังไม่มีตัวของเซ็นเซอร์นะครับ ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ เพราะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่กล้องตัวนี้นะครับ เราได้ทำการติดให้จากตัวของ Android เอาง่ายๆนะครับ ถ้าเปลี่ยนหน้าจอจะได้ทั้งกล้องถอยหลัง แล้วก็กล้องบันทึกวิดีโอหน้าพร้อมกันนะครับอ่ะตัวของครอบไฟท้ายนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าอ่ะก็เป็นเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของ Ford แล้วในการติดตั้งครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายอ่ะผมพามาดูภายในอีกนิดนึงนะครับ ผมให้ดูชนิดของผ้า มันจะต่างกับ เอ็กซ์ แอล ที ลายผ้านะครับอ่ะลองดูลายผ้าต่างกับ เอ็กซ์ แอล ที มากเลย นี่มันจะมีลายพวกเอ่อเป็นตารางนะครับ ตัวนี้มีการสลักปักไว้อยู่ แต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล ที จะเป็นผ้าทั้งหมดเลยนะครับ จะไม่มีลวดลายอะไรเลย หน้าจอนะครับ XL Plus นะครับ ได้ทำการมีตัวนี้ครับ มัลติฟังก์ชันตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็ปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยต่างๆอ่ะผมให้ดูเรื่องของหน้าจอ อ่ะหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบไฟดิจิตอลแล้วนะครับ แล้วก็ดูของหน้าจอหน้าจอ Android Auto นะครับ ตัวนี้ การตอบสนองถือว่าไวมากนะครับ สัมผัสทันมือนะครับ ผมขอลอง อ่ะนะครับเนี่ยครับสัมผัสทันมือหมดทุกอย่างนะครับ คือรวดเร็วอ่ะแล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังเดี๋ยวผมให้ดูตัวของแคป หน้าจอเดิมนะครับ เราก็คืนให้กับลูกค้าก็คือตัวนี้นะครับ เราพร้อมกระจังหน้า อันนี้ก็คืนให้ลูกค้าเลย ให้ดูระยะของตัวแคปอ่ะ ค่อนข้างกว้างนะครับ ตัวของแคป Ford อ่ะผมเปิดแล้วสุดแล้วนะครับอ่ะให้ดูระยะ ค่อนข้างกว้างนะครับ มีพื้นที่หัวเข่าอะไรนะครับ สามารถนั่งได้ สุดท้ายผมขอแจ้งเรื่องแคมเปญนิดนึงนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากเรื่องแคมเปญไว้นิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีแล้วนะครับ เมื่อก่อน XL Plus ยังไม่เคยมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาก่อน ตอนนี้มีแล้ว แล้วก็ลูกค้านะครับ อยากปรึกษาเข้ามานะครับ เรื่องไฟแนนซ์นะครับ อยากดาวน์เท่าไหร่ อยากแต่งแบบไหน ปรึกษาแบงค์เข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรแบงค์โชว์อยู่ด้านล่างนี่นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าแบงค์จะรีวิวรุ่นอะไรคอยติดตามชม วันนี้แบงค์ไปก่อน สวัสดีครับ